สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของภาษา HTML อยู่เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้ผมจะแนะนำเรื่องของการทำตัวอักษรเคลื่อนที่และก็ภาพเคลื่อนที่นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เปิดโปรแกรม Notepad พัดๆขึ้นมาเลยนะครับนะก็คือตัวนี้นะครับ Notepad บวกๆนั่นเองนะจากนั้นนะครับ เขียนโครงสร้างภาษาลงไปเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือนะครับคำสั่งที่เปิดในเรื่องของภาษา HTML นะครับ คุณก็เขียนขึ้นมานะครับ และก็เปิดคำสั่งหัวของภาษา HTML นะครับ แล้วก็นะครับเปิดคำสั่งของ title นะครับก็คือชื่อเว็บไซต์นะครับ หรือว่าเรื่องของ title ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับจากนั้นครับคุณก็เริ่มปิดคำสั่ง head ครับอ่ะแล้วก็นะครับเปิดในส่วนของคำสั่งการสร้างเนื้อหาครับ โดยการใช้คำสั่ง body นะครับ แล้วก็ปิดคำสั่ง body นะครับ และสุดท้ายครับก็คือปิดคำสั่งภาษา HTML นะครับ เพื่อเป็นการปิดทุกอย่างนะจากนั้นครับคุณก็เซฟไปครับ กดที่ไปที่ปุ่มเซฟนะครับ และจากนั้นตั้งชื่อไฟล์ครับ ไฟล์แรกของเว็บไซต์นะครับ ตั้งชื่อว่า index เสมอนะครับ แล้วตามด้วย .html นะครับ แล้วก็นะครับกดปุ่มเซฟไปได้เลยนะครับอ่าพอกดปุ่มเซฟไปครับ สังเกตดูนะครับคำสั่งของพวกเราเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินและ ทีนี้ครับมาดูนะครับเรื่องของนะครับการแสดงค่าของภาษาไทยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ได้ใส่เข้าไปและเราจะใส่ใต้ head เปิดตัวนี้นะครับ หรือว่าใต้ title ปิดตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคุณนะครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับนะอ่ะผมจะย่อให้เล็กลงนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อีกเหมือนเดิมครับ ผมจะใส่คำสั่งตัวนี้ครับ ชุดคำสั่งตัวนี้ไว้ใต้คลิปให้กับพวกคุณนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการพิมพ์นะครับ คุณสามารถ Copy ไปวางได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ครับในส่วนของ title ตัวนี้ผมจะสร้างนะครับเป็นชื่อของผมเลยนะครับนะก็คือจิตติชัยนะครับ ใส่ตรงนี้นะในส่วนของ body ตัวนี้ครับ วันนี้ผมจะแทรกเนื้อหานะครับ โดยการเป็นชื่อของผมอีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูซิว่านะครับชื่อของผมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ยังไงนะครับนะผมก็ใส่จิตติชัยลงไปเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มเซฟครับ ทีนี้ลองไปเปิดดูครับ ลองไปเปิดดูนะ เปิดตัวนี้ดูนะครับ ดับเบิลคลิกดูก็ได้นะครับ นี่ก็จะขึ้นเป็นชื่อของผมแล้ว จะสังเกตว่าในคลิปนี้ผมเปิดกับ Internet Explorer นะครับ หรือว่า ไอ อี นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้คำสั่งในการแสดงค่าภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันสามารถเปิดกับเรื่องของ Internet Explorer ได้นะครับนะ อ่าทีนี้ครับมาดูวิธีการนะครับ ผมจะแสดงให้คุณดูว่าตัวอักษรตัวนี้ครับมันจะเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับ คำสั่ง marquee ก็คือคำสั่งในการกำหนดให้มันวิ่งนะครับ จากนั้นครับผมใช้คำสั่งขยายขึ้นมาครับ ก็คือคำสั่ง direction ครับ คำสั่ง direction ก็คือนะครับคำสั่งที่ใช้สำหรับนะครับการกำหนดทิศทางในการเคลื่อนที่นะครับ และในคำสั่งนี้ครับผมก็จะใส่ทิศทางให้กับมันนะครับในการเคลื่อนที่ ซึ่งทิศทางนะครับมันจะมีอยู่ก็คือการวิ่งไปทางซ้าย วิ่งไปทางขวานะครับ วิ่งขึ้นบนลงล่างนะครับ ทีนี้ ผมจะลองใส่ทิศทางตัวแรกก่อนนะครับ ให้คุณดู ก็คือ left นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง left นะครับก็คือทิศทางด้านซ้ายนะครับ จากนั้นข้างหลังครับผมปิดคำสั่ง marquee ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวอื่นๆนะครับมีผลกระทบกับมันนะครับนะจากนั้นผมเซฟไปครับเซฟไปทีนี้ผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาครับผมลอง refresh ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับตอนนี้นะครับ ตัวอักษรมันเคลื่อนที่แล้วนะครับนะ อ่ามันก็จะเคลื่อนที่ให้กับพวกเรา นะครับ ทีนี้ครับเราจะลองมาทำเรื่องของรูปภาพครับให้กำหนดให้มันวิ่งได้เหมือนกับตัวอักษรเลยนะครับอันดับแรกครับผมจะไปหารูปภาพมานะครับคุณก็หารูปภาพมาเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะดูในเครื่องของผมก่อนว่ามีรูปภาพไหนบ้าง ที่ผมจะนำมาใช้งานได้นะครับอ่าผมเจอรูปภาพตัวนี้นะครับก็คือภาพตัวอ่าตัวนี้แหละนะครับที่มันอยู่ในเครื่องนะครับน่าจะเป็นรูปดารานะครับก็คือ index กับรูปภาพต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะจากนั้นครับผมจะจำชื่อรูปภาพตัวนี้ไว้ครับคำสั่ง บี อาร์ นะครับก็คือคำสั่งที่ใช้สำหรับการกด enter ลงไปนะครับนะเพื่อให้มันอยู่คนละแถวครับนะจากนั้นครับผมจะใช้คำสั่งแทรกรูปขึ้นมาก่อนครับ ผมจะกำหนดเพียงแค่ ขนาดความกว้างแค่นั้นเองครับ ผมใส่ไปสักสามร้อยก็พอนะครับ นะลองเซฟไปนะครับ refresh ขึ้นมาดูครับดูซิว่านะครับรูปภาพของพวกเราขึ้นมาหรือยังตอนนี้รูปภาพของผมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่ามันหยุดอยู่นิ่งนะครับมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับทีนี้ผมจะลองให้มันวิ่งนะครับสวนทางกับ เรื่องของตัวอักษรครับผมก็จะมาวางคำสั่งตัวนี้ครับก็คือคำสั่ง marquee นะครับ mar ครับ q u e e นะครับก็คือคำสั่งในการกำหนด เรื่องของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นครับเหมือนกับข้างบนเลยครับผมใส่คำสั่ง direction ครับ อ่า direction เท่ากับนะครับ ทีนี้ข้างบนมันวิ่งไปทางด้านซ้ายครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ผมจะให้มันวิ่งไปทางด้านขวาครับ ก็คือคำสั่ง right นั่นเองนะครับ และผมก็มาปิดคำสั่ง marquee นะครับ ก็ปิดคำสั่งที่ข้างหลังรูปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมจะเซฟไปนะครับ พอเซฟไปปุ๊บนะครับ ลองไป refresh ดูครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ภาพของเราก็จะเคลื่อนที่แล้วนะครับนะ และนี่ก็คือนะครับคำสั่งนะครับที่ใช้สำหรับการกำหนดให้ตัวอักษรเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ภาพเคลื่อนที่เราใช้คำสั่งเหมือนกันนะครับนะท้ายที่สุดแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดปุ่ม Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ